สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะส่องกล้องดูดาวนับล้านดวง บนอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ชมทางช้างเผือกด้วยตาเปล่าครั้งแรกของปี 2567 ค่ะ เมื่อเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ที่บริเวณลานผาหมออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษได้มีการจัดกิจกรรมชมทางช้างเผือกดูดาว 1 ล้านดวง เนื่องจากเป็นช่วงที่ท้องฟ้ามืด นักท่องเที่ยวและนักเรียนที่สนใจศึกษาด้านดาราศาสตร์ ได้มาส่องกล้องดูกลุ่มดาว และถ่ายภาพกับกลุ่มดาวต่างๆ ที่สวยงามและตื่นตาตื่นใจ เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมกล้องส่องดูดาวโดยเฉพาะมาคอยบริการ โดยเวลาประมาณตี 4ของวันที่ 9 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป จะได้พบกับดาวศุกร์และทางช้างเผือก ที่จะสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าเป็นครั้งแรกของปี 2567 และถ่ายภาพกับทางช้างเผือกด้วย ก่อนที่นักท่องเที่ยวและนักเรียนจากอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษจำนวนกว่า 50 คน จะได้ผลัดเปลี่ยนกันส่องกล้องดูดวงดาวและกลุ่มดาวต่างๆ บนท้องฟ้า วิทยากรจากอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ได้บรรยายถึงกฎระเบียบและข้อห้ามต่างๆ ในการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ เพื่อเป็นความรู้ให้กับผู้ที่เดินทางมาท่องเที่ยว ต่อมาได้บรรยายเกี่ยวกับระบบจักรวาล การดูดวงดาวต่างๆ ตลอดจนการใช้อุปกรณ์กล้องดูดาวในเบื้องต้น และมีการแนะนำแอปพลิเคชันอาทิ Solar System Scope และ NAPA แอปพลิเคชันดูดาวฝีมือคนไทย จากซอฟต์แวร์ท้องฟ้าจำลองฝีมือคนไทย ดูดาวในโทรศัพท์มือถือ เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือให้กลายเป็นแผนที่ดาวดิจิทัล และเครื่องมือช่วยดูดาวได้ในทุกสถานที่และทุกเวลา ซึ่งพิเศษสุดในวันนี้ได้มีการติดตั้งกล้องโทรทัศน์ และสื่อการเรียนรู้ดาราศาสตร์จากนาริสสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน ของโรงเรียนขุนหารวิทยาสรรค์ที่ได้รับมอบไว้เพื่อพัฒนาโครงงานดาราศาสตร์สำหรับโรงเรียน ด้านนางสาวสศิธรอินทรยงอายุ 30 ปี ครูวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนขุนหารวิทยาสรรค์อำเภอขุนหารจังหวัดศรีสะเกษหนึ่งในวิทยากรเปิดเผยค่ะว่า วันนี้ดีใจที่มีนักท่องเที่ยวและนักเรียนให้ความสนใจเรื่องดาราศาสตร์ และประทับใจในพื้นที่จัดกิจกรรม คือที่ผาหมออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร เป็นพื้นที่ฟ้ามืด ที่เหมาะกับการดูวัตถุต่างๆ หรือกลุ่มดาวบนท้องฟ้า และการมองเห็นทางช้างเผือกด้วยตาเปล่าค่ะ